สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเรียนไวยากรณ์ 을까요 นะคะ เป็นรูปประโยคที่ใช้ถามเพื่อชักชวนค่ะ มีความหมายว่าจุดจุดจุดกันไหมนะคะ วิธีการใช้นะคะ มีตัวสะกดนะคะ เติม 을까요 นะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ใช้ 를까요 ค่ะ ส่วนคำที่มีตัวสะกด รีอึนนะคะ ให้เติม 까요 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ไปกินอาหารกลางวันกันไหม 점심을 같이 먹을까요 อันนี้ก็คือมีตัวสะกดนะคะ ก็เติม 을까요 ค่ะ ต่อไปพวกเราแต่งงานกันไหม 우리 결혼할까요 อันนี้ก็คือไม่มีตัวสะกดนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ เรียนภาษาเกาหลีกันไหม 한국말을 공부할까요 อันนี้คือไม่มีตัวสะกดนะคะ อ่านหนังสือกันไหม 책을 읽을까요 อันนี้มีตัวสะกดนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะคะ เป็นรูปประโยคชักชวนค่ะ